อันนี้มันจะเป็นระบบอัตโนมัติ อันนี้เป็นผังบัญชี อันนี้เป็นเมนูบัญชี เมนูบัญชีคือตัวเดบิตเครดิต เดบิตเครดิต auto มีอะไรบ้างคะ เมนูอัตโนมัติก็มีเมนูซื้อ ขาย การเงิน แล้วก็มีสินค้า จริงๆยังมีบางบัญชีนิดหน่อยนะบางปนอยู่ อันนี้เป็นเมนูอัตโนมัติ ส่วนผังบัญชีมันก็จะเป็นหมวด1 2 3 4 5 เมนูผังบัญชีก็คือชื่อบัญชีนั่นเอง ซึ่งเจี๊ยบมีการสอนไปแล้วเมื่อวานว่าอะไรควรตั้งชื่อบัญชีอะไรไม่ควรตั้งชื่อบัญชี ซึ่งชื่อบัญชีตรงนี้สอนใครคะ สอนฝ่ายไหน เดี๋ยวเมนูผังบัญชีสอนใครคะ สอนบัญชี ซึ่งสอนกี่คนคะ คนเดียวหัวหน้าบัญชี หรือผู้จัดการบัญชี คนที่จะคอยเฝ้าไม่ค่อยหยุดนะคะคนนั้นน่ะ ให้เขาเนี่ยเพิ่มผังเป็นว่าควรอยู่หมวดไหน หมวดหนึ่งก็จะเป็นสินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ ค่าใช้จ่าย ชื่อบัญชีต่างๆ ซึ่งเมื่อวานเจ๊สอนไปแล้วว่าอะไรควรตั้งชื่อบัญชีอะไรไม่ควรตั้งชื่อบัญชีจำกันได้ไหมคะ ชื่อบัญชีที่ควรตั้งก็คือต้องอะไรคะ หนึ่งคือราคา สูง สอง จ่ายอยู่เป็นประจำทำอยู่เป็นประจำไม่สูงแต่ทำเป็นประจำก็ตั้ง ถ้าไม่เข้าสองเงื่อนไขให้เรียกว่า ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดหรือ วัสดุสิ้นเปลืองสำนักงาน คือใช้คำว่าวัสดุสิ้นเปลืองไปเลย เป็นหมวด5นะคะ อันนี้คือชื่อผังบัญชี ที่เจ๊เคยยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นค่าไปรษณีย์ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่าอินเทอร์เน็ตแม้มันจะราคาไม่สูงแต่จ่ายอยู่12 เดือนเลยเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง ก็ต้องตั้งชื่อบัญชีขึ้นมาเพราะมันจ่ายอยู่เป็นประจำ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จ่ายอยู่เป็นประจำแต่ราคามันค่อนข้างสูงซึ่งเจ๊ไม่ได้กำหนดราคาเอาไว้ว่าเท่าไหนเรียกว่าสูง ก็อาจจะอยู่ตั้งแต่เช่น สัก นะ คืออยู่คร่าวๆประมาณหลัก 10,000 ถึง 50,000 อย่างเงี้ยนะคะขึ้นไปเราถึงจะตั้งชื่อ ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ตั้ง แต่ไม่ใช่อะไรก็ลงเบ็ดเตล็ดหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่เจ๊เคยเจอนะ ค่าไปรษณีย์จริงๆอ่ะมันจ่ายอยู่บ่อยๆก็น่าจะเรียกว่าค่าไปรษณีย์ตั้งชื่อบัญชีแต่เขาบางครั้งก็ไปลงไปรษณีย์บางครั้งก็ไปเบ็ดเตล็ด อะไรอะไรคิดไม่ออกลงเบ็ดเตล็ดหมดเลยไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ต้องสอนเขาละต่อมา เมนูบัญชีเมนูบัญชีนี่ก็คือพวกสมุดรายวัน สมุดรายวันซื้อ ขาย รับ จ่าย แล้วก็ทั่วไป อันนี้สมุดรายวันเขาเรียกว่าสมุดรายวัน5เล่ม คราวนี้ตัวที่คอยลงบัญชีให้เราคือตัวไหนคะ สมุดรายวันนะตัวสมุดรายวันนี้เป็นตัวที่จะไป เพราะมันลงเดบิตเครดิตที่สมุดรายวัน มันจะผ่านไปยังบัญชีแยกประเภท งบทดลอง กระดาษทำการแล้วค่อยไปที่งบการเงิน เราสามารถลงบัญชีที่เมนูอัตโนมัติหรือเมนูบัญชีเลยก็ได้คราวนี้แต่จะบอกว่าห้ามลงที่เมนูบัญชีให้ใช้อัตโนมัติเท่านั้นเมื่อเราใช้อัตโนมัติค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้อัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ คือ หมายความว่า ขั้นที่หนึ่ง เราต้องสร้างผังบัญชีก่อน ขั้นที่หนึ่งแปลว่าเราจะต้องไปดูผังบัญชีในแต่ละธุรกิจก่อนว่าธุรกิจประเภทนี้ผังบัญชีมันควรจะเป็นอะไรสร้างผังก่อน พอสร้างผังเสร็จจุดนี้ค่ะ จุดนี้ จุดที่สอง คือผูกบัญชี ผูกบัญชี ผูกบัญชีให้ระบบอัตโนมัติกับผังบัญชีมันมองเห็นกัน สรุปคือตอนนี้โปรแกรม Express ผังบัญชีกับระบบอัตโนมัติมองไม่เห็นกัน